เรื่องอะไรเจ๊เรื่องอะไร
หนูไม่รู้หรอกหนูมาช่วยน้องหนูไม่ไปรุมน้องหนูอยู่ในรถนู่นน่ะ
ไปไหนอ่ะให้พี่วิ่ง
เดี๋ยวจะจับให้ เก่งกันนะ ดื้อบอกฟังกันนี่ฮะ ไม่เก่งเหลือเกิน คุยกัน คุยกัน รู้ต้องคุยกัน เดี๋ยวจะเรียกเข้าสหกรณ์ทั้งรถทั้งหมดพวกนี้ จับไปหมดไปโรงพักให้หมดเลย ไปโรงพักให้หมดเลย
เรื่องอะไรเจ๊เรื่องอะไร
หนูไม่รู้หรอกหนูมาช่วยน้องหนูไม่ไปรุมน้องหนูอยู่ในรถนู่นน่ะ
เรื่องอะไรล่ะลุมเรื่องอะไรล่ะ
เขาจอดต่อผู้โดยสารเฉยๆอยู่ดีเขามาด่า
อ่า
เขามาด่าคันนี้คันนี้ขับรถขับรถหนีละ
อ่า อ่า
แล้วคันนี้เขาเดินเขาขับรถตามมาจะเอาเรื่องไม่ยอม แค่ส่งผู้โดยสารเนี่ย
เล่าให้ฟังหน่อยพี่เกิดอะไรขึ้นนะ ทะเลาะเรื่องอะไรพี่ สองแถวด้วยกันปะเนี่ย ทะเลาะกันเรื่องอะไรพี่
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปวิดีสาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ